เอาล่ะสิทีมฟุตบอลทีมชาติไทยโคตรน่าติดตามเปิดจิตวิทยาอิชิอิจัดการทีมชาติชุดใหญ่น่าสนใจพร้อมตอบประเด็นฟุตบอล U23 ว่าเหมาะกับโค้ชญี่ปุ่นคนใหม่เป็นไปได้อย่างไรพร้อมอัปเดตสถานการณ์ทีมชาติไทย U17 ปีเมื่อเซอร์เด็ดจะเด็ดมีลาภเปิดเผยแผนทำงานโคตรน่าติดตามมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาเล่าและมาขยายให้ฟังพร้อมปิดท้ายเอฟเฟกต์เบื้องหลังไทยลีกนัดที่ 4 บุรีรัมย์ฟอร์มแชมป์สุดอำมหิต 4 นัดซัดคู่แข่ง 16 ประตูพร้อมสถิติสุดเหลือเชื่อมีอะไรบ้างมาดูกันและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ พี่น้องบอลไทย เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมกลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจขึ้นมาในทันทีครับคุณผู้ชมสำหรับความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเรานะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นของกุนซือใหญ่อย่างอาจารย์มาซาทาดะอิชิอิณวินาทีนี้นะครับเจ้าตัวถือว่าได้รับการจับตามองมากๆเลยทีเดียวนะโดยเฉพาะบทสัมภาษณ์ล่าสุดที่กำลังกลายเป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมากเลยกับการที่เจ้าตัวเนี่ยออกมาเป็นคนยืนยันการันตีนะครับฝีไม้ลายมือของกุนซือทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีชาวญี่ปุ่นคนใหม่นะครับเท้าความก่อนว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการประกาศแต่งตั้งกันอย่างเป็นทางการนะสำหรับว่าที่อย่างทาคายุกินิชิกายะนะครับแต่ว่าข่าวที่ออกมาเนี่ยก็เกือบจะ 100% แล้วล่ะว่าเจ้าตัวเนี่ยจะเข้ามาคุมทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี นิชิกายะเนี่ยเป็นอดีตโค้ชของทีมชาติสิงคโปร์นะครับแล้วก็ถูกตั้งคำถามสำหรับประเทศไทยเยอะมากว่าเจ้าตัวจะเหมาะสมหรือไม่นะครับเรื่องนี้เนี่ยน่าสนใจตรงที่อาจารย์อิชิแกออกมา confirm เองเลยนะครับว่ากุนซือญี่ปุ่นที่จะเข้ามาเป็น head coach คนใหม่ของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีเนี่ยเคยเป็นเพื่อนร่วมทีมกันสมัยเป็นนักเตะเล่นให้กับอาวิสปาฟูโอกะนะครับแล้วตัวของอิชิเองเนี่ยก็เผยถึงเหตุผลว่า สาเหตุที่เลือกกุนซือวัย 51 ปีรายนี้เข้ามาเป็น หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีม U23 ปีเนี่ยก็เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสมาคมกำลังมองหากุนซือรายใหม่เข้ามาทำหน้าที่นะครับ แล้วอิชิก็ยอมรับว่ามันก็เป็นช่วงเวลาไทม์ไลน์ที่ยากเนาะเพราะว่าตอนนี้ฟุตบอลเจลีกแข่งขันกันอยู่การจะไปดึงโค้ชญี่ปุ่นคนอื่นมาเนี่ยมันคงจะเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายแน่ๆแต่การที่ได้เห็นชื่อของนิชิกายะเข้ามาอยู่ในระบบเนี่ย ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ลงตัวพอดีนะครับเพราะว่าอิชิบอกว่านิชิกายะเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นคนนิสัยใจคอดีนะแล้วก็จากการทำงานร่วมกันที่อาวิปาฟูกุโอกะแล้วเนี่ยเจ้าตัวยังมีประวัติการทำงานที่ดีอยู่ในญี่ปุ่นด้วยและที่สำคัญถ้าจะหาสเปคกุนซือญี่ปุ่นที่เข้าใจนะครับวิถีของฟุตบอลอาเซียนเพราะอย่างน้อยเขาก็เคยเป็นอดีตโค้ชของสิงคโปร์มาเนี่ย ก็น่าจะต้องเป็นคำตอบเดียวก็คือนิชิกายะตอนนี้นะ และที่สำคัญครับ ETE เองเนี่ยยังออกมาเผยถึงจุดเด่นสำคัญก็คือ โค้ชคนใหม่ของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีเนี่ยมีชื่อเสียงในการปั้นนักเตะระดับเยาวชนขึ้นมามากอันเนี้ยน่าจะได้รับผลประโยชน์แบบเต็มๆนี่คือการออกมายืนยัน confirm อย่างชัดเจนนะครับของทางอาจารย์มาซาทาดะอิชิอิ ซึ่ง ผมเองเนี่ย พอดูบทสัมภาษณ์นี้นะครับ ผมก็เลยสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนว่าณวินาทีนี้เนี่ย การบริหารจัดการทีมชาติของอิชิถือว่าน่าสนใจนะครับ เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยโอ้โหเป็นห้วงเวลาที่ ไม่แน่ไม่นอนเลยนะครับทุกอย่างเนี่ยเหมือนสร้างใหม่เหมือนสร้างทีมขึ้นมาใหม่เลยนะครับเราจะเห็นเราจะทราบได้อย่างชัดเจนว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นคนที่ทำงานลง detail เยอะมากนะครับแล้วก็ พยายามที่จะเดินทางไปดูฟอร์มนักเตะทั่วประเทศล่าสุดนี่ก็ไปดู ฟอร์มของนักเตะ ในเกมที่นครปฐมเปิดบ้านเจอกับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับ ผมเองเนี่ย สังเกตการให้สัมภาษณ์ของเจ้าตัวล่าสุดเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะเป็นมือประสานสิบทิศที่น่าสนใจนะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวที่มีการรายงานยืนยันออกมา ว่าตัวอิชิเองนี่แหละเป็นคนช่วยแนะนำให้เจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ย ขอโทษมาดามแป้งนะครับในฐานะนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย หลังเหตุการณ์ที่เจ้าตัวเนี่ย เคยถอนตัวออกจากทีมชาติไทยก่อนลุยศึกเอเชียนคัพเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา จนเป็นมูลเหตุสำคัญที่เราเนี่ยไม่ได้เห็นเอกนิษฐ์เลยนับตั้งแต่เกมที่ไทยเนี่ยอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นเมื่อช่วงปีใหม่นั่นเองครับ รายงานอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยมี story ยืนยันออกมานะครับอันนี้ต้องขอบคุณข้อมูลของพี่บีบาวกงเขาเขียนไว้อย่างชัดเจนว่าเจ้าบุ๊กเนี่ยถึงขั้นส่งไลน์มาขอโทษนะครับทางคุณมาดามแป้งคุณนวลพรรณล่ำซำเลยกับกรณีดังกล่าวและแน่นอนนะครับทั้งหมดยืนยันออกมาว่าตัวของอิชินี่แหละเป็นคนแนะนำตอนที่แกกลับไปญี่ปุ่นและแวะไปเยี่ยมเยียนเอกนิษฐ์ในแคมป์ของสโมสรอุระวะเรดนะ แล้วก็ตัวของเจ้าบุ๊กก็มีการถ่ายทอดข้อมูลถึง สาเหตุในการถอนตัวความจำเป็นที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เคลียร์ปัญหาอย่างชัดเจน ผมชอบนะผมชอบ character แบบนี้มากเพราะว่า เรารู้เราทราบอยู่แล้วว่า ถ้า จะมีการ จัดการบริหารทีมให้มันผ่านอุปสรรคเยอะแยะมากมายนี่เป็นปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นนะแถมยังมีเรื่องของโจนาธานเข็มดีที่นับตั้งแต่ที่มีการประกาศรายชื่อมาเนี่ยโอ้โหเสียงก็แตกมากเลยแต่อิชิเองก็ตอบชัดเจนนะครับว่าเขาเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องราว story ก่อนหน้านี้เขาเพียงแค่เป็นผู้สังเกตการและดูฟอร์มเฉยๆการตอบคำถามสไตล์ของอิชิเนี่ยถือว่าเป็นการตอบคำถามที่เรียกว่ามองข้ามปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับมองข้ามไปเลย ปัญหาบางอย่างมันไม่สามารถที่จะไปแบบประมาณว่า จะต้องมาแบบจัดการมันทุกเรื่องนะครับบางปัญหาปล่อยผ่านไปบ้างก็ได้อะไรทำนองนี้ซึ่งถือว่าเป็นจิตวิทยาที่น่าสนใจ แล้ว ยังไม่นับรวมนะถึงอุปสรรค ถูก ตั้งคำถามเยอะว่าเอ๊ะแล้วตัวเก่าทำไมไม่เรียกเพราะว่าไทยลีกเตะกันเนี่ยโคมกลางสัปดาห์หรือที่สุดสัปดาห์เตะต่อเนี่ย ตัวหลัก ของทีมชาติไทยก็ลงสนามกันอย่างครบครันนะครับนะอันนี้ผมจะไม่ลง detail ถึงรายชื่อนะแต่ผมเนี่ยกลับมองว่า ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ถือว่า อิชิอิ จัดการได้ชัดเจนชัดแจ้งแล้วไม่ดูไม่กระโตกกระตากด้วยนะครับดูแบบ สบายๆดูแบบค่อยๆจัดการปัญหาค่อยๆเคลียร์ใครถามเรื่องอะไรก็ตอบได้หมดนะครับไม่เข้าใจคำถามก็ย้อนกลับไปใหม่ว่าคำถามคำตอบนี้ถูกต้องไหมอะไรเงี้ย ผมมองว่า character แบบนี้ถือว่าเป็น character ที่น่าสนใจแล้วก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ผมว่ามัน เหมาะเจาะกับสถานการณ์ของวงการฟุตบอลไทยนะปัจจุบันมากคือถ้าเป็นโค้ชสไตล์ไม้แข็งเลยนะครับพร้อมปะชาดะเนี่ยผมว่าอาจจะไม่เหมาะกับสถานการณ์ของวงการฟุตบอลไทยนะปัจจุบันนี้ที่ต้องยอมรับว่าต้องทำงานลงรายละเอียด detail เยอะนะครับต้องมีแผนงานที่ชัดเจนนะครับ ซึ่งผมเห็นว่าตรงเนี้ยอันเนี้ยผมให้สอบผ่านนะในช่วงของการเตรียมตัวและก็เตรียมวัตถุดิบในการที่จะลุยศึกใหญ่ที่จะเกิดขึ้นเพราะอย่างที่บอกว่าไม่ง่ายเลยนะ ในการไปเล่นที่เวียดนามด้วยนะครับแล้วก็ต้องเจอกับทีมที่มี ranking สูงอย่างรัสเซียด้วยแล้วก็ต้องเจอกับคู่ปรับที่เล่นในบ้านอย่างเวียดนามที่กำลังกระหายชัยชนะแบบสุดๆด้วยเนี่ยผมว่า อิชิเองเนี่ยคงต้องมีการจัดการบริหารอะไรที่น่าสนใจมากกว่านี้อย่างแน่นอนแต่นี่คือสิ่งที่ผม จับประเด็นได้ในเบื้องต้นว่าจิตวิทยาของอิชิเนี่ย เบื้องต้นนะเอานับตั้งแต่เลือกตัวอะไรต่างๆการตอบคำถามการให้ข่าวเนี่ยผมให้สอบผ่านผมว่าเขาทำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับแต่สุดท้ายอย่างที่บอกว่าผลงานมันก็คือผลงานในสนามผลงานในรูปแบบที่เกิดขึ้นเกมมันออกมาเป็นยังไงเนี่ยอันนี้เดี๋ยวมาจับตาดูกันว่าจะเป็นยังไงคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ เช่นเดียวกับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน17ปีครับคุณผู้ชมที่ล่าสุดผมก็ขอชื่นชมเหมือนกันว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าสนใจครับอ้างอิงจากบทสัมภาษณ์ของเซอร์เด็ดจเด็ดมีลาภนะครับในฐานะหัวหน้าผู้ฝึกสอน ที่ตอนนี้เนี่ยมีแผนในการเตรียมทีมฟุตบอลชาย U17 ปีเพื่อยกระดับทีมนะครับตามแผนเก็บตัว3แคมป์ก่อนที่จะลุยศึกฟุตบอล U17 ปีชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกระหว่างวันที่ 19 ถึง 27 ตุลาคมนี้นะครับ โดยเซอร์เด็ดเนี่ยแกบอกว่าในการเก็บตัวรอบแรกระหว่างวันที่ 1 ถึง 7 กันยายนเนี่ย เราเรียกนักเตะชุดเดิมจากชิงแชมป์อาเซียนมาผสมผสานกับนักเตะหน้าใหม่จำนวน 11 คน ซึ่งมันเป็นขั้นตอนที่สำคัญเพราะเราต้องมองฟอร์มนักเตะในปัจจุบันให้ได้มากที่สุดโดยในแคมป์นี้ก็อย่างที่ทราบคือเราจะไม่มีปรเมศและอองดีที่ได้รับบาดเจ็บ สำหรับนักเตะหน้าใหม่เนี่ยจะมีหัวข้อสำคัญคือเรื่องของการเล่นทีมชาติจะมีความแตกต่างจากสโมสรที่ทุกคนต้องพยายามปรับตัวเข้าหากันและหน้าที่ของสตาฟโค้ชก็คือเลือกคนที่แสดงศักยภาพสูงที่สุดออกมา ซึ่งเราก็ใช้เวลาเก็บตัวทั้งแคมป์ที่1และแคมป์ที่2ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดก่อนเข้าสู่แคมป์ที่3ในการสู้ศึกชิงแชมป์เอเชียโดยจะเลือกใช้เด็กที่อยู่ในฐานข้อมูล Talent ID ส่วนคนที่ยังไม่มีชื่อเราก็จะพยายามเอาข้อมูลมาในระบบให้ได้มากที่สุดเพื่อให้มีตัวเลือกที่เปิดกว้างการเก็บตัวเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของรูปแบบ 11 ต่อ 11 เพื่อมองนักเตะในแต่ละตำแหน่งซึ่งเราก็มีโปรแกรมอุ่นเครื่อง2นัดในแต่ละแคมป์เพื่อเป็นการดูศักยภาพของนักกีฬาว่าปรับตัวเข้ากับระบบทีมได้หรือไม่และการเล่นร่วมกับเพื่อนๆให้ดีแค่ไหน แนวคิดเราคือพยายามเปิดประตูให้กว้างมากที่สุดและเลือกคนที่ดีที่สุดและเหมาะสมที่สุด ที่ผ่านมาทีมงานสตาฟโค้ชทำงานอย่างหนัก ในการตระเวนดูฟอร์มการเล่นของน้องๆนักเตะและการประสานงานสตาฟโค้ชในสโมสรต่างๆเพื่อพูดคุยถึงทัศนคติคาแรคเตอร์และการเล่นของนักเตะ เราพยายามให้มาทดสอบเพื่อให้เราได้เห็นฝีเท้า รวมถึงพยายามในการรวบรวมข้อมูลนักเตะไทยที่เป็นลูกครึ่งอยู่ในต่างประเทศ เพื่อเอาโปรไฟล์มาอยู่ในระบบ เช่นเดียวกับทีมคู่แข่งของเรา เราพยายามรวบรวมข้อมูลเพื่อดูฟอร์มการเล่นเกมอุ่นเครื่องของพวกเขา เพื่อวางแผนให้เรามีผลงานที่ดีที่สุด สำหรับผลงานในการชิงแชมป์อาเซียนที่ผ่านมาเฟื่อเด็ดยังมองว่าทีมเรายังมีรูปแบบการเล่นที่อาจยังไม่ชัดเจน ซึ่งอาจจะเป็นเพราะเวลาการเตรียมทีมน้อย ตอนนี้เรามีเวลาเตรียมทีมมากกว่าเดิม มีขอบข่ายการเลือกนักเตะมากกว่าเดิม ก็ต้องพยายามทำให้ทีมชุดนี้มีผลงานที่ออกมาดีกว่าเดิม สร้างการแข่งขันในแต่ละตำแหน่งให้สูง และเลือกนักเตะจากฟอร์มปัจจุบันนะครับ นี่คือสิ่งที่โอ้โห พอดูแล้วผมชอบมากเลยนะครับคุณผู้ชมนะ วันนี้เนี่ย ใครที่เป็นแฟนคลับ FC ทีมชาติไทยนะ ผมพูดได้เลยว่าเป็นช่วงเวลาไทม์ไลน์ที่คุณจะได้อยู่ในประวัติศาสตร์ในการสร้างทีมแต่ละชุดแต่ละ รุ่นให้มีแบบแผนและน่าจับตามองครับ โดยทีม U17 ปีเนี่ยในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียนะครับเราจะแข่งขันกันที่ประเทศไทยนะเราอยู่กลุ่มดีสายเดียวกับอินเดียบรูไนแล้วก็เติร์กเมนิสถานเกมแรก 23 ตุลาคมเนี่ยทีมชาติไทยจะเจอกับเติร์กเมนิสถาน 25 ตุลาคมเจอกับบรูไนครับแล้วก็ปิดท้ายโปรแกรม 27 ตุลาคมเจอกับอินเดียนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาตามติดทีมชาติชุดนี้กันถือว่ามี FC เยอะมากๆนะครับสำหรับ U17 ปีทีมชาติไทยของเรานั่นเองครับ เพราะว่าผมเนี่ยกำลังจะเข้าสู่ประเด็นนะครับสุดท้ายกับ เบื้องหน้าเบื้องหลังของไทยลีกที่ต้องยอมรับเลยว่าโอ้โหณวินาทีนี้นะครับเอาแค่ในไทยลีกนะย้ำว่าในไทยลีกนะ ผมมองว่าตอนนี้บุรีรัมย์ถือว่า โหดโคตรแล้วก็อำมหิตสุดๆเลยทีเดียวครับ เล่ากันแบบนี้เลยครับกับเกมนัดล่าสุดที่บุรีรัมย์เนี่ย สามารถล้างอาถรรพ์ได้นะครับด้วยการยกพล บุกไปถล่มเอาชนะนะครับ ทีมขอนแก่นนะครับด้วยสกอร์ขาดลอยเลย3-0 นี่เป็นชัยชนะ นัดแรกนะครับที่สนามอบจ.ขอนแก่นด้วยถือว่าเป็นสนามปราบเซียนด้วยนะครับแล้วก็เป็นเกมดาร์บี้แมตช์อีสานด้วยนะครับฝนตกด้วยในทำนองนี้ แต่สิ่งที่ผมต้องบอกเลยคือบุรีรัมย์ตอนนี้อำมหิตมากนะครับเพราะว่า ผลงานผ่านมา4นัดนะครับ ชนะรวดนะครับแล้วก็เก็บ12คะแนนเต็ม ทะลวงประตูในคู่ต่อสู้นะคุณผู้ชมมาแล้วถึง16ประตูนะครับแล้ว16ประตูที่เกิดขึ้นเนี่ย4นัดเป็นเกมเยือน3เกมนะครับ เฉลี่ยแล้วเนี่ยต่อเกมบุรีรัมย์ ยิงเกมละ4ประตูนะ แล้วก็นักฟุตบอลที่ทำประตูได้มากที่สุดก็คือบิโซลี่ตอนนี้ยิงไปแล้ว5ประตูนะครับ แล้วก็ลูคัสคิสปิม4ประตู สุภชัยใจเด็ด3ประตูนะครับคีกอโมราเอส1ประตู ดิออนคู1ประตูพันษาเหมวิบูลย์1ประตูแล้วก็เสกสรรราตรี1ประตู โดยภาพรวมในลีกผมยอมเลยว่าบุรีรัมย์นี่ ถือว่าแข็งแกร่งมากๆครับยิง16ลูกเสีย2ประตู นำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับ แล้วพอได้เห็นบทสัมภาษณ์หลังจบเกมนะครับของกุนซืออย่างออสมาลอสวีเอร่าเนี่ย นะครับที่เจ้าตัวบอกว่าผมรู้มาก่อนว่าเกมที่ ขอนแก่นเนี่ยเป็นสนามที่เล่นยากเวลาบุรีรัมย์มาเยือนขอนแก่นยูไนเต็ดเนี่ย บุรีรัมย์ไม่เคยชนะเลยประกอบกับวันแข่งขันก็โชคไม่ค่อยดีฝนตกลงมาก็ทำให้สนามค่อนข้างจะแฉะแล้วก็ส่งผลต่อการเล่นของทั้งสอง ทีมนะทั้งบุรีรัมย์แล้วก็ขอนแก่น แต่สุดท้ายประตูแรกมันปลดล็อกนะครับแล้วก็กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยบุรีรัมย์กลับมาพังงาดแล้วก็แข็งแกร่งในลีกจริงๆนะโหผมบอกเลยว่า ถ้าไม่นับผลงานในช้อปปี้คัพที่บุกไปแพ้สโมสรกงอันฮานอยเนี่ย โดยภาพรวมผมว่าบุรีรัมย์ชุดนี้ถือว่ามีเกมรุกที่ โหดและดุดันมากๆทีมหนึ่งในฤดูกาลนี้เลยทีเดียวก็ว่าได้นะโดยเฉพาะหนึ่งในคนที่ ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากว่าฟอร์มดีขึ้นเลยนะแบบทันตา ก็คือในส่วนของลูคัสคิสปิมครับ3ประตู2แอสซิสต์นะครับจาก14เกมจากผลงานปีแรกกับบุรีรัมย์ถือว่าอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าฤดูกาลนี้แค่4เกมครับ ยิงไป4ประตูแล้วนะครับแล้วก็อย่างว่านะได้กลับมา ร่วมงานกับบอสเก่าอย่างออสมาลอสที่อาจจะมีวิธีการใช้งานนะครับก็เลยเห็นได้ชัดนะครับทั้งลูก set play ลูกยิงไกลอะไรต่างๆถือว่าลูคัสคริสปิมตอนนี้ก็โอ้โห ถือว่าเต็มสูบมากๆกลายเป็นหนึ่งในแข้งบราซิลอันตรายอีกหนึ่งคนของบุรีรัมย์ไปแล้วนะครับในลีกผมว่าบุรีรัมย์บุกสนุกบุกสนานมากอันนี้ต้องให้เครดิตนะคือ มันก็ต้องฟุตบอลก็คือต้องยิงประตูอย่างนี้แหละนะครับเพื่อความสนุกเร้าใจแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่บุรีรัมย์ต้องแบกรับหน่อยก็คือภารกิจในต่างประเทศฤดูกาลนี้ก็ค่อนข้างแน่นอยู่พอสมควรต้องดูยาวๆว่าจะเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ